สวัสดีครับ จากโปรมิตซู by คุณบีครับผม วันนี้ผมพามาชมกระบะแคปเตี้ยตัว สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตัวใหม่ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะครับ สวยดุดัน คันนี้เพิ่งลงเทรลเลอร์นะครับผมก็จับรางแล้วก็ถ่ายให้ลูกค้าดูเลยครับ คันนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ออกรถอยู่ สองพันเก้าร้อย บาทครับ ผ่อนอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย กว่าบาท แปดสิบสี่ งวดครับ ตัวนี้มีของแถม สิบ กว่ารายการที่สำคัญครับ ส่งฟรีและทำสัญญาถึงบ้านครับผม จะสวยแค่ไหนไปชมคลิปกันเลยครับ ก็ฝากติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ